เอาแล้วครับจังหวะขึ้นทางซ้ายของทางนครเชียงใหม่ทางฝั่งของ แต่ออกแม่นโดยเนี่ยครับโดยวิชยุทธเจ้าเจริญครับ ซัด แม่นโดยเนี่ยโดยวิชยุทธเจ้าเจริญครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสองทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในการ ดูคนแรกครับของทางนครเชียงใหม่ดูหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ ยิงเข้าไปครับวิชยุทธนะดูคนแรกครับของทางนครเชียงใหม่ดูหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ ยิงเข้าไปครับอยู่แล้วลูกนี้เปิดยาวข้ามมาลูกนี้ แต่เป็นจังหวะที่นักเตะถึงก่อนก่อนแล้วมาดูจังหวะนี้ยิง เตะถึงก่อนก่อนแล้วมาดูจังหวะนี้ยิง
อ่า จบการแข่งขัน เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ต้องดวลจุดโทษตัดสินนะ เอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกับจังหวะ ดวลจุดโทษตัดสินของทั้งสองทีมครับ ว่าทีมไหนจะแม่นเท่ากว่ากันนะเอาไปครับ เรายังไม่ได้แพ้ลูกเรายังไม่ได้แพ้ ศูนย์นะมาดูคนแรกของทางนครเชียงใหม่นะหมายเลขสิบเจ็ด
นครเชียงใหม่
วิชยุทธเจ้าเจริญครับ ไม่แน่เหมือนกันนะสกอร์กลับมาเท่าหนึ่งหนึ่งยุทธเจ้าเจริญครับ ก็เป็นทางนครเชียงใหม่ครับ